ครับทุกคน
เห็นไหมครับ เฮ้ย
เหมือนเหมือนมันกำลังโก้ด้วยนะครับ
มองเราอยู่เปล่า
ใจมันจ้องมองเลย โอ้ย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 
เฮ้ยพี่ยักษ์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 ถอยพี่ยักษ์ พี่ยักษ์โอ้ยโอ้ย
ตะกล้องช่วยด้วยช่วยตะกล้องช่วย
โอ้ย
ช่วยด้วยอ้ออ้อตะกล้องตะกล้องช่วย
พี่ยักษ์ ถอยไปถอย โอ้ย
ไปไปตะกล้องไป
ไป
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คนะครับนะ ก็วันนี้ได้กลับมาที่บึงผีโพงนะครับนะ ไม่รู้ว่า ผีโพงตัวที่มันดุร้ายนะครับนะเขาก่อนเนี่ยกัดผมเนี่ยยังอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับนะ พอวันนี้ผมก็มากับน้องนะครับนะ พร้อมกันยัง ไปกันดีกว่า ไป ไปก็
ไป
ตามมา ก็ในคืนนี้เนี่ยผมคาดว่า น่าจะเจอผีโพงนะครับทุกคนครับเพราะว่า เป็นช่วงเวลาที่ฝนตกนะตอนเย็นเนี่ย
ใช่ครับ
กบเขียดเนี่ยชอบออกมาหากินนะครับ อ่าใช่กบเนี่ยออก มันจะออกนะ ใช่ฝนตก แล้วไอ้ผีโพงตัวนี้มันจะจับมาจับกบเขียดกินนะครับทุกคนนะ ทุกคนได้ยินเสียงกบเขียดร้องยังครับนะตอนนี้ผมเริ่มได้ยินแล้ว ผมเดินไปจะเดินไปเนี่ยใกล้ถึงแล้วนะทุกคนตอนนี้ ใกล้จะถึงไอ้คลองเล็กๆแล้วนะครับที่มันมีผีโพงอยู่นะ กล้องมา เสียงอะไรวะทุกคน
ไหน
ฮะ ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินเลย
ผมได้ยินเสียงเหมือน
ได้ยินตรงไหน
น่ะแถวๆนู้นน่ะ ฝั่งตรงข้าม ดี ทุกคนได้ยินไหมครับ เมื่อกี้ผมได้ยินนะ เออนั่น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 แต่กล้องได้ยินยัง
เฮ้ย เฮ้ยมันเสียงอะไรไม่รู้
ได้ยินยัง
ได้ยินได้ยิน
ใช่ผีโพงหรือเปล่าวะ
อาจจะใช่นะ
ฮะ หรือว่ามันแอบซุ่มเราอยู่ มันเห็นไฟฉายเราเนี่ยมันแอบซุ่มเราอยู่เปล่า
อาจจะใช่นะ
ตามมา โอ้ยดีเลยจะตี โอ้ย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 
เฮ้ยพี่ยักษ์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 ถอยพี่ยักษ์ พี่ยักษ์โอ้ยโอ้ย
ตะกล้องช่วยด้วยช่วยตะกล้องช่วย
โอ้ย
ช่วยด้วยอ้ออ้อตะกล้องตะกล้องช่วย
พี่ยักษ์ ถอยไปถอย โอ้ย
ไปไปตะกล้องไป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 
ไป ถอยถอย เป็นไรไหมเป็นไรไหม
ตามตามมาเปล่าตามมาเปล่า
ไม่ไม่ไม่ตามมา เป็นไรมั้ย
ต้องดูเขาอ่ะ มันซุ่มอยู่แล้วกล้องเมื่อกี้ ว่าแล้วครับทุกคนนะตอนแรกผมได้ยินเสียงนะ แล้วคือไอ้ผีโพงตัวนี้มันซุ่มอยู่นะมันฉลาดมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ เฮ้ย
มือเปล่าสู้ไม่ได้แต่ก็
ต้องทำยังไง
หาไม้สักท่อน
ได้ได้ไหม
คนหาไม้สักท่อนหนึ่งครับมือเปล่าสู้ไม่ได้นะ ดีเมื่อกี้ตะกล้อง ดีมันไม่เข้านะ
ครับผม
ผมสะบัดออกแล้วครับเมื่อกี้ทุกคน
เฮ้ย
ฮะ
มันเสียงอะไรอยู่ข้างล่างไม่รู้อะ
ปล่อยมันไปก่อนหาไม้สักท่อนครับทุกคนครับ เนี่ยก็เหมาะมือเลยนะ
ใช่
ดูนะ
ฟันเลยนะเนี่ยนะ
ฟาดเลย มันน่าจะหลบอยู่ในพุ่มหญ้านะ
ครับผม
ตะกล้องตะกล้องนู่นนะ
ไหน
นู่นนะตะกล้องเจอไหม
เฮ้ยไหน
เจอไหมเจอไหม
อ่า เฮ้ยนั่นนะ
ลองเจอไหมไฟแดงๆอยู่ที่หัวมันน่ะ
ฮะ เฮ้ยนั่นไง
นั่นนั่นนั่นเฮ้ย
เฮ้ยมันไปไหนแล้ว
เด็กนั่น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 ตะกล้องเจอไหมเข้ามาใกล้ๆนะ
นั่นนั่น
นั่นนั่นนั่นเจอไหม
นั่นนั่น
เจอไหม
เจอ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  มันจะเดินไป
ในกล้องเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น เฮ้ยมันจะไปได้วะ
ฝนตกมากก็
ใช่ครับ
นั่นนั่นนั่นตาแดงแป๊ดเลย
เฮ้ยนะ
จมูกหรือตาไม่รู้มันมีไฟจมูก มันมีไฟออกมาที่จมูกครับทุกคน
เห็นไหมครับ เฮ้ย
เหมือนเหมือนมันกำลังโก้ด้วยนะครับ
มองเราอยู่เปล่า
ใจมันจ้องมองเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโผล่ทางนู้นแล้วเดินใกล้ไปอีกหน่อย เดินใกล้ไปอีกหน่อยเฮ้ย มันเหมือนจับกบเขียดกินนั่นน่ะ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส
เอ้า แล้ว เรียบร้อย
เฮ้ยทำไมกล้องมันมัววะกล้อง
ไม่รู้
เปียกฝนป่ะ
ไม่ใช่นะ
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
ไม่รู้
กล้องกล้องมัว เดี๋ยวกล้องมองไม่เห็นเช็ดกล้องหน่อย ไปไหนแล้ว
ฮะ ไปไหนละ
ไม่รู้ก็ตามมา
ไป
ตามมา
เฮ้ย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 
ดูดูดูตาแดงเลย
เฮ้ย
จมูกอะมีไฟแดงๆอยู่เห็นป่ะ เห็นป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว
ทำไมกล้องมันไม่โฟกัสวะ
เปียกฝนเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ข้างใน ชัดนะครับทุกคน ดูดูดูสังเกตพฤติกรรมมัน มันจะทำอะไรได้ดูดิ ถ้ามันเข้ามาใกล้ ไม้หวดเลยนะ
ครับผม เฮ้ยหายไปแล้ว หายไปแล้ว
ซุ่มอยู่ป่ะ
ส่งดูละ ไปส่งที่ไหน
ไม่รู้ มันซุ่มมันซุ่มอยู่หรือเปล่าก็
อ๋อ
อาจจะซุ่มอยู่ในพุ่มไม้อะ
นี่เหรอ อาจจะใช่ต้องระวังตัวนะ
ใช่ใช่ต้องระวังตัว ไปตะกอนตามมาตามมา ค่อยๆตามมานะ
ครับ เฮ้ย
เราสองคนเนี่ยเราสู้มันได้ไหม
ไม่น่าไหวนะครับ
ฮะ
เฮ้ย
มันดุมากเลยนะเนี่ยเสียงขู่เนี่ย
ใช่ครับ
ไปที่ไหนวะ
ไม่รู้ โอ้ยแยกแยกแยก
เฮ้ยเฮ้ยตะกร้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะกร้องโดนกัดตะกร้อง
แยกเออเออแยกเออ เออ แยก แยก
ตะกร้องตะกร้องเฮ้ยตะกร้องเฮ้ยตะกร้องตะกร้องเฮ้ย ถอยไปถอยไปตะกร้อง เฮ้ยถอยกล้องถอย มันเข้าข้างหลังเลย ไปไปกล้องไป ดูตามมาเปล่า มันตามมาเฮ้ย
เฮ้ยไปทำไม
ตามมา
เฮ้ย
มันน่าจะโกรธหนักเลยแหละ
ไม่อะ ไม่ไปไหน
สู้ไม่ได้อะตะกล้องไม้หลุดไปแล้ว
เอ้า
เมื่อกี้มันย่องมาข้างหลังตะกล้องนะครับทุกคนครับ
ไม่ถอย
ค่อยๆถอยค่อยๆถอย มันตามมาติดๆเลย น่ากลัวว่ะตะกล้อง สู้มันไม่ได้ครับทุกคนครับ ไอ้ผู้พวงตัวนี้มันดุร้ายจริงๆนะ
ครับผม เหมือนเข้าหลังเลยนะเมื่อกี้นะ
มันมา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 ตะกล้องมันมา
ไปไป
กล้องหาหินเนื้อหาไม้เลยด้วยป้องกันตัวไว้ มันมาแน่ หาหินไว้เลย หาหินหรือหาไม้เลยก็ได้ป้องกันตัวไว้ เอาเนี่ยท่อนนี้แหละ ป้องกันตัวไว้มาฟาดเลยนะ สู้มันไม่ได้ครับทุกคนครับ สองหนึ่งไม่ไหวครับ ตามมาติดๆเลย
เอาไม้โยนไหม
ลองดู
ไม่ถึง
เฮ้ย ถอยเลยตะกล้องตะกล้องมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว
เอ้า หาย
เฮ้ย
เอ้า
ตะกล้อง
หายไปเลย
หายไปต่อหน้าเลย เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงวะ ทุกคนเมื่อกี้ตามมาติดๆเลยนะครับ จังหวะที่ผมหันหลังไปเนี่ย ไม่น่าหาไปไม่น่าหายไปได้นะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ นี่ทุกคนดูรอบๆเลยนะ เป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะครับ หายไปได้ไงอะ ฮะ มันเป็นไปได้ยากมากเลยนะ
ครับผม
หรือว่ามัน กลับไปทาง บึงแล้ว
อาจจะใช่นะ
ฮะ
อาจจะใช่
มันอาจจะกลับไปทางบึงแล้วก็ได้นะ เฮ้ยตะกล้องตะกล้องโอ้ยโอ้ยตะกล้อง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 โอ้ยช่วยด้วยตะกล้องช่วยช่วยโอ้ยโอ้ยมันสู้มันสู้อ๋อโอ้ย ตะกล้องไปตะกล้องไปไปไปตะกล้องไป ไป ไป เออมันมาทางไหน โอ้ยดูดูตะกล้องดู มันเข้ามาดูดิ โดนกัดมันเจ็บมากเลย
ไม่ว่า
กล้องดูดิเข้าไหม
ไม่น่าเข้านะแม่
ส่องดูรอบๆด้วย มันเข้าข้างหลังอะเมื่อกี้
ครับผม
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามัน แหวงมาข้างหลังผมได้ไงนะ หรือว่าหายตัวได้เหรอ
เฮ้ย ให้โดดได้เลยเหรอ
ใช่ดิ เจ็บมากเลยผมโดนแก้ที่ขาดที่แขนเนี่ยหัวไหล่เนี่ย มันเข้าข้างหลังเมื่อกี้
กูโดนกัดมืออยู่ไหม
เข้าไหม
ไม่เข้า ก็นั่งเหนียวอยู่นะ
ไม่เป็นไร กองกลับดีกว่าแล้วก็ ไม่ไหว พี่ผงตัวนี้มันดุจริงเนาะ
ครับผม
ดูบริเวณรอบๆด้วยเผื่อมันจะแหวงมากัดอีก ส่องไปให้ทั่วๆนะ
พี่เมื่อกี้นี่มือจะโดนเตะไปหนึ่งทีแล้วพี่
โดนใช่ไหม
โดนอาจจะโดน
ซัดไป
ผมเตะไปเมื่อกี้เนี่ยอาจจะโดนอยู่
มันน่าจะกดหนักแล้วแหละทีเนี้ย ทุกคนทีนี้กดหนักแน่นอน ไม่ไหวครับทุกคนไม่ไหว เดี๋ยวเราเนี่ย ต้อง ต้องหาหมอมาปราบแล้วแหละแล้วก็
ครับผม
ไม่งั้นเนี่ยมันจะเดือดร้อนคนอื่นนะ
ครับ
เราต้องหาหมอผีมาปราบนะครับทุกคนนะ
เราจะไปหาหมอผีที่ไหนอะ
ผมมีอาจารย์อยู่ เดี๋ยวผมจะชวนมาวันหลัง ให้มาปราบผีโพงตัวนี้นะครับ
อืม
โอเคนะครับทุกคน ในค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ สู้ไม่ไหวจริงๆครับ ลาไปก่อนนะครับ